ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัด ศพ สี วัดศพ สิกขาราม
ขาราม
นะครับอ่านง่าย ก็ต้องอ่านภาษาลาวภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็น แต่ตรงนี้ก็ตักบาตรตอนเช้านะครับตอนบนโลกนะครับอันนี้ก็
มาดู
เป็นที่ให้กาแฟครับ กาแฟขึ้นชื่อ ก็เป็นที่ วิลล่า มรดกโลกบ้านแต่ก็ลักษณะ คล้ายๆกัน ครับเดี๋ยวไปดูวัดนี้นะครับ
กำลังสวด
วัดศพสัทธาราม เป็นที่สังเกตนะครับอันนี้เป็นวัฒนธรรมล้านช้าง เกี่ยวกับทางประเทศลาวจะเป็นแบบนี้ มีขึ้น1 2 3แล้วก็ จะไม่ใหญ่เหมือนโบสถ์ทางไทยนะครับ จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีลวดลาย สีเนาะสีแต้มเนาะ
มีความคล้ายกับล้านนาไหมคะ คล้ายเนาะ
มันก็ล้านนาไม่ใช่เหรอ
ล้านช้าง
ล้านช้าง ช้างล้านนา
กับล้านนามีลักษณะอะไรบางอย่างที่ใกล้กัน
ทางเชียงใหม่คือร้านนา
ต้องไปศึกษา
ลาวนี่เขาเรียกล้านช้างกลุ่มทางลาว ครับ พระพุทธรูปจะไม่เหมือนทางไทย แล้วตัวผนังหลังคาก็ทำเป็นสีสไตล์เดียวกันกันหมดเลยครับ อันนี้รูป ไว้ก่อน มันเหมือน พญานาคไหม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็หาง แล้วก็มีนกสามหัว หงส์สามหัว ไม่เข้าใจว่าทำ